สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีกันย์ทุกท่านเลยนะคะ พลังงานในคลิปนี้มาเช็คพลังงานความรักชาวราศีกันย์ รักแท้ในอดีตชาติ ที่กำลังเดินทางเข้ามาในชีวิตของชาวราศีกันย์ มาดูว่าเขาคนนั้นคือใครนะคะ มาดูกัน ขอรักแท้ในอดีตชาติของชาวราศีกันย์ เขาคนนั้นคือใคร พลังงานของ New Beginnings พลังงานของ Fear ความกลัว Unconditional Love Self Love Paradise ค่ะ ชาวราศีกันย์สวยงามจังเลย ความรู้สึกในตอนนี้นะคะ อบอุ่นมากนะคะ คุณกำลังได้เจอกับ ว้าว ใครบางคนกำลังดูรูปภาพคุณ แล้วก็กำลังคิดถึงคุณ คิดเกี่ยวกับคุณ นั่นหมายถึงบางท่านชาวราศีกันย์ คุณได้เจอกับใครบางคนแล้วนะคะ และกำลังที่จะได้แต่งงาน ขยับสถานะความสัมพันธ์มั่นหมายกันนั่นเอง สิ่งที่สำคัญนะคะ พลังงาน สิ่งที่เห็นนี้คือว่า คนคนนี้ เป็น คนที่ มีบาดแผลแน่นอนนะคะ ในสิ่งที่รู้สึก เพราะว่าเขาเป็นคนที่กลัวนะคะ กลัว แล้วก็วิตกกังวลในความรักความสัมพันธ์นะ เขาเป็นคนที่มีความ อบอุ่นในตัวเอง มีพลังงานของคนที่เชื่อมั่นในตัวเอง เขารักตัวเอง เขาใส่ใจตัวเอง เขา เขาแคร์คุณค่าในตัวเองในสิ่งที่เห็น คุณได้เจอกับความรักที่เป็น ใครที่ มีความเป็นธรรมชาติในตัวเองสูงนะคะ เรียกได้ว่าถ้าเจอแล้วเหมือน ดุจดั่งที่ถูกรางวัลที่หนึ่งเลยทีเดียว ยิ่งกว่าถูกรางวัลที่หนึ่งเลยนะคะ เขาคนนี้อยู่ไกลจากคุณหรือเป็นคนที่มีความละม้ายคล้ายกันกับคุณเลยทีเดียว เพราะว่าในสิ่งที่เห็น unconditional love เกิดขึ้นเป็นความรักที่คุณจะรู้สึกว่าปลอดภัย อบอุ่น เหมือนคนในครอบครัว เหมือนได้อยู่บ้านของตัวเองแบบนั้นเลยทีเดียว ทีนี้พลังงานบางท่านชาวราศีกันย์ rebirth ใครบางคนกำลังที่จะสร้าง พลังงานความรักกับคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ เริ่มต้นใหม่ในความรักความสัมพันธ์ก็อาจจะมีอะไรบางอย่างที่เป็นความกลัวถอยห่างกันเกิดขึ้นนะคะ ในสิ่งที่ไพ่เกิดขึ้นนั่นเอง Wedding Rings นะคะ การ์ดแต่งงานเกิดขึ้น และการ์ดแต่งงานนี้จะนำมาหาให้คุณได้ก้าวไปสู่พาราไดซ์ของสวงสวรรค์ของความรักฮันนีมูน คนคนนี้นำพาชีวิตความสุขมาให้ Happiness and Joy นำความสุข นำการเรียนรู้ การเติบโตในตัวตนของคุณมาให้กับคุณด้วยนะคะ เพราะว่าเป็น Affection and Attraction สะท้อนถึงกันและกัน ดึงดูดถึงกันและกัน นี่คือสิ่งที่สำคัญและ keyword ที่สำคัญมากๆของชาวราศีกันย์ The Tower ใบแรกเลยนะคะ Shock Surprise กำลังจะเกิดขึ้นในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ เหมือนบางอย่างเป็นจังหวะของชีวิตได้เปิดขึ้น เวลาถูกเปิด ห่วงช่วงเวลาเหมือนเป็นจังหวะชีวิตที่กำลังจะมาถึง คุณจะรู้สึกว่าช็อกเซอร์ไพรส์กับใครบางคนที่คุณรู้สึกรอ และเป็นคนที่ใช่ เพราะว่าในสิ่งที่มุมมองเขาหรือเธอคนนั้นไม่ต้องการมองหาความรักแบบเล่นๆเลย แต่ถ้าเขาได้เจอคุณและคุณได้เจอเขา เพียงแค่สบตาจะรู้สึกว่ามัน มันเหมือนระเบิดนะคะ มันเหมือน spark มันเหมือนเซอร์ไพรส์ มันเหมือนช็อกเซอร์ไพรส์ มันเหมือนสิ่งที่ ที่ตามหามานานแสนนานในความรักความสัมพันธ์ เขาคนนี้อาจจะเป็นคนที่ดู เก็บอารมณ์ความรู้สึกของตัวเอง แต่บทใจร้อนก็ใจร้อน อาจจะเป็นคนที่ขี้เบื่อ ขี้งอน ขี้น้อยใจ เป็นเรื่องธรรมดา แต่เขาคนนี้เป็นคนที่มีความฝันนะคะ The Wheel of Fortune เขามีโลกของตัวเอง เขาเป็นคนที่ดูมีพลัง แล้วเชื่อในพลังงานของแรงดึงดูด มีความคิดสร้างสรรค์ มีเป็นความ เป็นคนที่ทันสมัยสมัยใหม่ คือคุณอยู่ใกล้แล้วคุณรู้สึกว่าโห คนคนนี้มีความสุขในตัวเองมากเลย เป็น เป็นคนที่มีพลังงานบวกมากๆ มีเสน่ห์น่าค้นหา และเป็นตัวของตัวเองสูงนะคะ อาจจะชอบเดินทางรักการเดินทาง รัก รักธรรมชาติ อาจจะชอบอ่านหนังสือ หรือว่าชอบอยู่คนเดียว หรือว่า introvert เขามีเสน่ห์ Strength มีเสน่ห์มากนะคะ เขาอดทน เข้มแข็ง และดึงดูด มีเสน่ห์กับบุคคลรอบข้างมากๆ ยิ่งเรียกได้ว่าเพศตรงข้ามนี่คือมีเสน่ห์สุดๆเลย ดึงดูดแม้ไม่ต้องทำอะไร แค่มอง แค่สบตา แค่เห็นรูปร่างหน้าตาก็รู้สึกว่ามัน มันมีเสน่ห์มากนะคะ เย้ายวนใจเลยทีเดียว สัญญาณของ Strength คนคนนี้คุณดึงดูดเขามาจริงๆนะคะ เหมือนกับว่าสะท้อนถึงแรงดึงดูดของกันและกัน ความเชื่อแล้วก็ความโสดของคุณนำพาเขาคนนี้เข้ามาในชีวิต และเป็นการเปลี่ยนผ่านในชีวิตของคุณด้วยที่คุณจะได้เจอกับเขา เหมือนเจอ ไม่ได้เจอแบบอาจจะโสดมานานมากๆแล้วคุณได้เจอ โสดมานานมากๆ แล้วคุณได้ได้เปลี่ยนแปลงชีวิตอะไรบางอย่างทำให้คุณได้เจอกับเขาคนนี้ เพราะในสิ่งที่เห็นคือพลังงานของจักรวาล ดี วาย นำพาและดึงดูดให้มาพบเจอกัน ไม่ว่าเขาจะอยู่ไกลสุดขั้วแค่ไหนก็ตาม แต่ความต่างมีมีความหมายและลงตัวมากๆ สิ่งที่เห็นคือเขาคนนี้มีความเป็นผู้นำกล้าเด็ดเดี่ยวท้าทายจิตใจดี แต่ก็เต็มไปด้วยคนที่มีความเป็น ด้วยลุคของความเป็นผู้นำด้วยลุคของคนที่มีความจิตใจดี เขาอาจจะมีความโดดเด่น งดงาม มีชื่อเสียงในวงสังคม หรือเป็น the star เป็น healer เป็นผู้นำ เป็นคนที่เข้าใจผู้ผู้อื่น เป็นผู้ให้กำลังใจผู้อื่น หรือว่าเป็นคนที่ มี เขาเขามีรอยยิ้มทุกคน King of Pentacles แล้วก็ Seven of Wands เขาเป็นคนที่ดูงดงามมากเลยนะคะ ด้วย King of Pentacles คือเขา Luxury เขางดงาม เขาโดดเด่น เขาอบอุ่น เขาเป็นผู้ใหญ่ เขามีรอยยิ้มที่ยิ้มสม่ำเสมอ คุณอาจจะตกตกหลุมรักด้วยรอยยิ้มของเขา ตกหลุมรักด้วยบุคลิกของเขา ความอบอุ่น ความเป็นผู้ใหญ่ เขาคนนี้ success ประสบความสำเร็จแล้ว หรือเป็นคนที่มีชื่อเสียงในวงสังคมหน้าที่การงานความสำเร็จที่โดดเด่น หรือเป็นคนที่มีเสถียรภาพในด้านของการเงิน หรือเป็นคนที่ ไม่ได้มั่งคั่งร่ำรวยนะคะ แต่เป็นคนที่มีทุกอย่างพร้อม เพราะการเก็บหอมรอมริบ การขยันทำงานสร้างเนื้อสร้างตัว เพราะคนคนนี้ชอบอิสรภาพและมีอิสรภาพในตัวเอง เป็นคนที่เรียบง่าย ช้า แต่มั่นคง รักเดียวใจเดียว ซื่อสัตย์กับคนรัก แล้วก็พร้อม offer support คุณทั้งชีวิตเลยทีเดียว เป็นคนที่ อยู่กับตัวเอง introvert อย่างที่พูดไปตอนแรก introvert เก็บเนื้อเก็บตัว แล้วก็มองหาความความสุขความเรียบง่ายรอบๆตัว เขาเห็นคุณค่าของทรัพยากร ของทรัพย์สินของเพื่อนมิตรภาพ และเป็นคนที่ดู อายุมากกว่าคุณสิบกว่าปี หรือไล่เลี่ยกันก็จะดูโตกว่าวัยในสิ่งที่เห็นนะคะ เขาเป็นคนที่ The Lovers เกิดขึ้นทุกคน The Fool เป็นคนที่ชอบ เขาเป็นคนที่โรแมนติกนะคะ คุณจะรู้สึกว่าคนคนนี้ดูดูโรแมนติกมากๆ ดูเป็นคนที่ต้องเดินทางบ่อยๆ หรือว่า คุณและเขามีเคมี sexual หรือว่าเคมีที่ ที่ตรงกันมากๆเลยนะคะ New Beginning ขึ้นสองใบ คนคนนี้โสด happy แล้วก็หลั่นล้ามากๆ ต้องเรียกได้ว่าหลั่นล้าเลยทีเดียว เพราะว่าเขา enjoy กับชีวิตโสดเขามากเลย อาจจะโสดมานานนะคะ เพราะว่าไม่ได้ค้นหาความรัก แต่ว่าต้องการเจอคนที่ใช่จริงๆ เพราะฉะนั้นคนคนนี้ถ้าคุณรู้สึกว่า โอ้โห โสดมานาน ใช่เหรอ คุณอาจจะไม่เชื่อ หรือคนคนนี้ถ้าคุณได้เจอเขาผ่านในทิศทางที่แตกต่าง ก็จะรู้สึกว่า เขาจะถอยกลับมาเพื่อที่จะทำให้ความสัมพันธ์มีความเรียบง่ายสบาย อย่างที่บอกว่าเขามาช้า ช้าแต่ชัวร์จริงๆ เพราะคนคนนี้นะคะ ช้าเฉื่อย หรือว่าแบบต้องใช้เวลานาน หรือว่าดูเป็นคนที่ ลึกลับน่าค้นหาแบบนี้เลยทีเดียว แต่ว่า เขามองความสัมพันธ์แบบผู้ใหญ่จริงๆ ไม่ได้มองความสัมพันธ์แบบเล่นๆ ไม่ชั่วครั้งชั่วคราวในความรู้สึก นะคะ ไม่ คือเหมือนกับว่าไม่เอาตัวเองหรือความรู้สึกของตัวเองไปอะไรที่ชั่วครั้งชั่วคราวในสิ่งที่เห็นมั่นคงหนักแน่นมากๆเลย พลังงานธาตุดิน ธาตุลม ธาตุน้ำ และธาตุไฟที่เกิดขึ้น The Hierophant คนคนนี้นะคะ เป็นคนที่ เอ่อ เขาเป็นคนที่เชื่อใน ศาสนา เชื่อในพระเจ้า หรือว่าเชื่อในพลังงานของ Divine Ten of Swords คนคนนี้มีความเจ็บปวดเสียใจในความรักความสัมพันธ์ คนคนนี้ต้องการความสัมพันธ์แบบแต่งงานสร้างครอบครัว Ten of Swords ทำไมต้องเป็น Ten of Swords คะ เขาเคยเจ็บและเสียใจเจ็บปวด มันเหมือนกับว่า เอ่อ สะดุดในความรักความสัมพันธ์ มีความกังวล มีความกลัวในความสัมพันธ์ รู้สึก หมดหวังในความสัมพันธ์ แต่ มีความหวังในความสัมพันธ์ เหมือนจะไม่เชื่อแต่มีความหวัง ไม่ได้มาเล่นๆในความสัมพันธ์ เหมือนเขาต้องการปลดล็อกอะไรบางอย่างในความรักความสัมพันธ์ของเขา เขาอาจจะแบบว่า มาไกล โอ้ Three of Cups คนคนนี้เป็นคนที่แบบว่า เอ่อ มีบาดแผลเอาไว้ข้างใน มี สิ่งที่ติดอยู่ในใจของเขา แต่ว่าเขาเป็นคนที่ชอบสนุกสนาน มีความสุข มีชอบ เดินทางท่องเที่ยว หรือว่าชอบสังสรรค์รื่นเริงปาร์ตี้ หรือว่ามีคน มีเสน่ห์ มีคนเข้าหาเยอะ หรือเป็นคนที่แบบ โอ้โห เก็บตัวสันโดษ อะไรแบบนี้เลยนะคะ หรือชอบทำบุญทำทาน เข้าวัด อะไรแบบนี้ คนไกล คนต่างชาติ เป็นคนที่มีความพร้อมในทุกๆด้าน The Star จริงๆ Nine of Cups คนคนนี้โสด มี มี มีความสุข เขา เขาหาความสุขได้ด้วยตัวเอง อาจจะชอบเที่ยวชอบดื่มอะไรแบบนี้ หรือว่าชอบต้องเดินทางบ่อยๆ นะคะ เป็นคนที่แบบว่า มี มีบาดแผลอะไรก็ตามในใจของเขานะคะ เขาจะแบบฮีลใจตัวเองก่อน และพร้อมที่จะลุกขึ้นสู้ใหม่ The Sun The Star คนนี้คือต่างชาติ แล้วก็เป็นพลังงานของรักแท้คู่แท้ เขา คุณจะรู้สึกว่าคนคนนี้อบอุ่น และมีความสุขมากๆ คนคนนี้กำลังเดินทางมาหาคุณ แพลนการเดินทางการท่องเที่ยวของเขาจะทำให้คุณได้พบเจอกับเขาหรือเธอคนนี้นะคะ ขออนุญาตเก็บ The Star The Sun คนคนนี้ต้องบอกว่า เป็นคนที่ดูมีความ เป็นได้ทุกแบบไลฟ์สไตล์ของเขานะคะ สมมติว่าเขาอยู่ในงานฉลองเฉลิมฉลองแบบนี้เขาสามารถแต่งผู้หญิงก็ได้นะคะ แต่ง costume อะไรแบบนี้ที่แบบเขามีความเก๋ไก๋ในตัวเองนะคะ แล้วก็มีเสน่ห์มากๆเลย คนคนนี้จะนำพาความสุข happiness ความสุขความสนุกสนานความตื่นเต้นเข้ามาหาคุณเป็น paradise ของความรักความสัมพันธ์ สวยงามมากๆ วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ